อีทองกวาว
พ่อจ้าลอยพวกเราเถอะจ้า
ออกมาจากไอ้คนจนนั้นซะ
เอ็งรักเขา
ความรักมันกินได้เหรอฮะไอ้เขามันมีอะไร
แต่พ่อพ่อก็เรียกเกินไปพ่อเรียกตั้งสิบหมื่น
สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิน
ไม่ต้องร้องปัญญาอ่อนก็ทำไม
สิบหมื่นเองมีปัญญาจ่ายไหมฮะเพราะเองมันไม่มีอะไรเองมันจนชีวิตเองของเอิญ
ข้าขายหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ข้ายังเหลือตุ่ม
ก็นั่นไงมึงจะเก็บไว้ทำไมถ้าอยากจะอยู่กับลูกสาวข้าขายตุ่มมันนี้ไปซะ
ข้าไม่ขาย
ไม่ขายอย่างนั้นเหรอ
ตุ่มเป็นตุ่มของข้า ข้าไม่ขาย
ยืมอาวุธ
พ่อจะทำอะไร
ในเมื่อเองรัก
พ่อจะทำอะไร
ข้าอยากจะถามพ่อว่าพ่อจะทำอะไร
ไอ้เท้าไม่ต้องเล่นเสียง
ไม่ต้องเล่นเสียง มึงไม่รีบกลับบ้านหรือไงได้เดี๋ยวข้าจะทำลายตุ่มมันนี้ซะเองจะได้ไม่มีชีวิตอยู่ด้วยกัน
อย่าพ่อ
ออกไปไหนเขา
พี่จ๊ะทิ้งองค์แบบนี้เถอะจ้า
พี่ไม่ทิ้ง
ทำไมไม่ทิ้ง
เออเพราะพี่รักมัน
พี่รักมัน
ข้ารักเอง
ตุ่มเอ้ย
ตุ่มตาลอยแล้วตุ่มง่วงตุ่มตาลอยแล้วตุ่มง่วง
อยู่เฉยไม่ได้
โกรธข้านะถึงว่าเราจะโตมาด้วยกันเราจะเป็นพี่น้องกันแต่ครั้งนี้ข้าต้องยอมแล้วล่ะทองก้อนทองกวาวจะทำอะไรตุ่มกันแล้วแต่เลย
เองบอกเองนะ นี่คือสมบัติชิ้นสุดท้าย ที่เองมี
ตรงนี้ไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้อะไร
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตรงหัวเลยอย่าอยู่เลยมึง
แล้วแต่เลยเต็ม
อย่าอยู่เลยไอ้ แล้ว ไอ้ชั่ว ตีแล้ว
ตุ่มแตกฉันคือมนุษย์ที่มาอาศัยอยู่ในร่างตุ่มฉันคือผีปอบ
ไปใหญ่แล้วมึงอะ
เดี๋ยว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 
แกทำฉันทำไม
ไม่มีจบผีปอบไม่มีจบผีปอบ
ไม่ต้องเลยอันนี้เขาเรียกว่านักแสดงขอโทษนะเป็นนักแสดงที่ไม่มีความอดทนลุงลงมาเป็นตุ่มดิ มาเป็นตุ่มให้พี่แจ็คดู
อ่ะมันลงเป็นตุ่ม
ดู
ดูกูนี่ มายอม
เดี๋ยวก่อนแล้วลงเป็นตุ่มแล้วใครจะเป็นคนตีวะ
กูเอง ไอ้ตุ่มแกออกมาเดี๋ยวนี้
กูร้องสักคำไหม
ไม่ร้องตีต่อหลังมันธรรมดา
อยากเป็นตุ่มนักเหรอ
กูออกมาโวยวายให้ใครเห็นไหม
ไม่มี
แข็งแล้วใช่ไหม
กูพูดให้กูพูดให้ตัวเองไหม ว่าเอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูพูดไหม
ไม่พูด
สักคำหนึ่งไหม
ไม่เคยบ่น
อ่า
อ่า
กูบ่นไหมกู
ไม่มี
ไม่มีบ่นไหม
ไม่มีบ่น
ไม่มีสักคำหนึ่ง
ไม่
จากลิ้นฝีปากอันอ่อนน้อมของกูเนี่ยเคยออกมาไหมว่าเฮ้ยกูไม่เอาแล้วเว้ย
ไม่มี
กูไม่เอาแล้วเว้ยกูพูดสักคำหนึ่งไหม
ไม่เคยแอะเข้าหู
ไม่มีเลย
ไม่มีอ่ะ
ไม่แปลกใจว่าอยู่วงการนานเก่งจริง
ๆตอนนี้กูจะเริ่มพูดแล้วนะ
ว่า
กูไม่ไหวแล้ว
แข็งแรงหุ่นดีขนาดนี้ไม่เอาไม่ร้องนะคะอาจารย์ปู
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.